สงครามเพื่อเมือง Hawkins เนี่ยนะครับดำเนินมาเกือบจะ สิบ ปีแล้ว และตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่บทสรุปสุดท้ายกันแล้วครับ ในตอนนี้เราจะมาย้อนรอยกันทั้งหมดเลยว่า การต่อสู้ที่มันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันเป็นมายังไง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึงครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มขึ้นในเมืองที่ดูเผินๆ แล้วก็ธรรมดามากๆเลยนะครับ เมือง Hawkins แต่ว่าภายใต้เปลือกนอกที่มันดูสงบสุขเนี่ย กลับมีความขัดแย้งที่มันเหนือธรรมชาติซ่อนอยู่ และมันก็พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างเลย เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าเรื่องราวมันจะไปจบที่ตรงไหนเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูกันก่อน ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง คือเรื่องราวมันไม่ได้เริ่มต้นแบบประกาศสงครามกันตุ้มตามนะครับ แต่มันเริ่มจากจุดเล็กๆ จริง ๆ เลย คือการหายตัวไปของเด็กชายคนหนึ่ง แล้วก็การปรากฏตัวของเด็กผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งครับ จากตอนแรกที่เป็นแค่คดีเด็กหายตัวไปธรรมดาธรรมดานะครับ เรื่องมันบานปลายกลายเป็นเรื่องสยองขวัญเหนือธรรมชาติไปอย่างรวดเร็วเลย มันค่อยๆ เผยให้เราเห็นการทดลองลับๆ ของรัฐบาล เด็กผู้หญิงที่มีพลังจิต แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวมากๆ จากอีกมิติหนึ่งที่เรียกว่า Upside Down ครับ แล้วพอมาถึงช่วงท้ายของซีซั่นแรกนะครับ ในการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายเนี่ย Eleven ก็ใช้พลังทั้งหมดที่มีเลยทำลายเดโมกอร์กอนลงได้ แต่แล้วเธอก็หายตัวไปพร้อมกับมัน ตอนนั้นทุกคนก็คิดว่า เฮ้อ ฝันร้ายจบลงแล้ว แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ ถึงแม้ว่าวิลจะถูกช่วยออกมาได้นะครับ แต่เขาก็ไม่ได้กลับมาตัวเปล่า เพราะว่ามันมีส่วนหนึ่งของ Upside Down เนี่ยฝังตัวอยู่ข้างในตัวเขาทำให้เขากลายเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างสองโลกไปเลย และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของสงครามที่แท้จริง และจากจุดนี้เป็นต้นไปนะครับภัยคุกคามมันก็วิวัฒนาการขึ้นไปอีกขั้นเลย จากแค่ตัวประหลาดที่ออกล่าไปเรื่อยๆ เนี่ย กลายมาเป็นเหมือนจอมทัพที่ฉลาดมากๆ ที่วางแผนการรุกรานแบบเต็มรูปแบบเลยครับ และนี่ก็คือ Mind Flayer ครับ ภัยคุกคามตัวใหม่ในซีซั่นสอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ล่าเหยื่อแบบทางกายภาพแล้วนะ แต่มันจะครอบงำจิตใจแทน โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า Hive Mind หรือว่าจิตสำนึกร่วม เพื่อสร้างกองทัพจากเหยื่อของมันเองเลย จะเห็นได้เลยว่ากลยุทธ์ของศัตรูเนี่ยมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ จากซีซั่นแรกที่เป็นการล่าทางกายภาพเหมือนสัตว์ร้ายเนี่ย พอมาซีซั่นสอง มันกลายเป็นการครอบงำทางจิตใจแทน โดยใช้วิลไบเออร์สเป็นเหมือนสายลับ เพื่อขยายอิทธิพลของมันไปทั่วเมือง Hawkins แบบเงียบๆเลย พอมาถึงซีซั่นสามนะครับ สงครามมันขยายวงกว้างขึ้นไปอีก คราวนี้มีโซเวียตเข้ามาเกี่ยวด้วย มาแอบเปิดประตูมิติอีกครั้งทำให้ Mind Flayer เนี่ยสามารถสร้างร่างอวตารทางกายภาพของตัวเองขึ้นมาได้สำเร็จเลยครับ แล้วก็นำไปสู่การต่อสู้ครั้งใหญ่ที่ห้าง Starcourt ซึ่งก็จบลงด้วยการเสียสละที่กล้าหาญมากๆ แล้วก็ความสูญเสียครั้งใหญ่เลยทีเดียว คือ Mind Flayer เนี่ยมันน่ากลัวมากๆ ไม่ต้องสงสัยเลยครับ แต่มันก็เป็นแค่อาวุธชิ้นหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่สำคัญยิ่งกว่านั้นอีก ว่าถ้า Mind Flayer เป็นแค่แม่ทัพ แล้วใครล่ะคือราชา ใครคือจอมบงการที่แท้จริง และนี่แหละครับคือปริศนาสำคัญของซีซั่นสี่ที่จะมาเปิดเผยความจริงที่แบบ โอ้โห น่าตกตะลึงมากๆ เกี่ยวกับต้นกำเนิดของทุกอย่างเลย และคำตอบก็คือเวกนาครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเฮนรี่เครลหรือวันหมายเลขหนึ่งนั่นเอง ผู้ถูกทดลองคนแรกของดรเบรนเนอร์ ซึ่งเรื่องราวของเขาเนี่ยมันเผยให้เห็นความเชื่อมโยงที่แบบโคตรจะน่าตกใจกับ Eleven เลย แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ ครับ คือหลังจากที่โดน Eleven ส่งไปที่ Upside Down เนี่ยนะครับ เฮนรี่ก็ได้ค้นพบพลังใหม่ เขาไปเจอสสารในมิตินั้น แล้วก็สร้าง Mind Flayer ขึ้นมาด้วยตัวเองเลยทำให้เขากลายเป็นจอมบงการที่คอยควบคุมทุกการโจมตีที่เกิดขึ้นกับฮอว์กินส์มาโดยตลอดเลยครับ พอรู้แบบนี้แล้วเนี่ย โอ้โห มันเปลี่ยนความเข้าใจของเราที่มีต่อซีรีส์ทั้งหมดไปเลยนะครับ เดโมโกกอนเอย Mind Flayer เอยจริง ๆ แล้วพวกมันไม่เคยเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงเลย แต่เป็นแค่เครื่องมือ เป็นเหมือนหมากตัวหนึ่งในมือของจอมบงการเพียงคนเดียว นั่นก็คือเวกนาครับ ทีนี้พอความจริงทุกอย่างเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยเหล่าฮีโร่ของเราก็ต้องเผชิญหน้ากับเวกนาพร้อมกันในหลาย ๆ ที่เลยครับทำให้พวกเขาต้องกระจัดกระจายกันไป แล้วก็บอบช้ำกันอย่างหนักเลย แล้วสถานการณ์ล่าสุดของตัวละครหลัก ๆ ของเราเป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มจากแม็กซ์กันก่อนเลย คนที่ต้องเผชิญหน้ากับเวกนาแบบตัวต่อตัวเลยครับ ถึงแม้ว่าหัวใจของเธอจะหยุดเต้นไปแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ Eleven ก็ใช้พลังช่วยชีวิตเธอไว้ได้ทัน แต่ถึงอย่างนั้นแม็กซ์ก็ยังอยู่ในอาการโคม่า กระดูกหักหลายท่อน แล้วก็มองไม่เห็นอีกด้วย คือชะตากรรมของเธอนี่ยังบอกอะไรได้ไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ แล้ววิลไบเออร์สล่ะครับ เด็กชายที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเลย ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ความเชื่อมโยงของวิลกับ Upside Down เนี่ยมันยังอยู่ครับทำให้เขายังรับรู้ความคิดของเวกนาได้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้เขากลายเป็นเหมือนไพ่ตายที่สำคัญมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดอ่อนที่อันตรายสุดๆ เหมือนกันครับ ในขณะที่ฮีโร่คนอื่นๆนะครับก็กลับมารวมตัวกันที่ฮอว์กินส์อีกครั้ง Eleven ก็ได้พลังของเธอกลับมาเต็มที่แล้วฮอปเปอร์ก็หนีจากคุกที่รัสเซียกลับมาได้ ทุกคนพร้อมแล้วครับสำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้าย แต่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเนี่ย มันอาจจะสายเกินไปแล้วก็ได้ครับ เพราะว่าแผนของเวกนาในซีซั่นสี่เนี่ย คือการใช้เหยื่อ สี่ คน เพื่อเปิดประตูมิติขนาดมหึมา แล้วถึงแม้ว่าแม็กซ์จะรอดมาได้นะครับ แต่การที่เธอตายไปชั่วขณะเนี่ย มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พิธีกรรมของเวกนาเสร็จสมบูรณ์ ผลก็คือเกิดรอยแยกขนาดใหญ่ยักษ์ที่ฉีกเมือง Hawkins ออกจากกัน แล้วก็ทำให้ Upside Down เนี่ยเริ่มทะลักเข้ามาในโลกของเราแล้วครับ และนี่แหละครับ คือจุดที่เรายืนอยู่ในตอนนี้ บนปากเหวของจุดจบ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายมันมาถึงแล้ว และ Upside Down ก็ไม่ได้อยู่แค่อีกฝั่งอีกต่อไปแล้วครับ ซีซั่นสุดท้ายนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อปกป้องเมือง Hawkins อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือการต่อสู้เพื่อปกป้องความเป็นจริงทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่ากลัวมากๆเอาไว้ ว่าเมื่อ Upside Down มันเริ่มหลอมรวมเข้ากับโลกของเราแล้วเนี่ย การปิดประตูมิติมันยังเป็นไปได้อยู่ไหม หรือว่าโลกใบหนึ่งจะต้องถูกทำลายไป เพื่อให้อีกใบหนึ่งอยู่รอด